นั้นเริ่มจากกกต.นี่กกต.นี่กลายเป็นพรรคการไม่ใช่ เป็นองค์กรสำคัญที่ถูกจับตาดูนะครับท่านผู้ชมครับยิ่งกว่าพรรคการเมืองไหนจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีประเด็นตรงที่คุณภัทรพรตันงามผู้สื่อข่าวไทย
ค่ะ
PBS ไปโพสต์คลิปวิดีโอสัมภาษณ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยคุณพงษ์ธรวิเศษสุวรรณ แล้วก็ข้อความในระบุว่าบัตรเลือกตั้งกว่า 300,000 ซองอ่านไม่ออก เป็นบัตรซึ่งใช้สิทธิ์ลงคะแนนแล้ว ไปรษณีย์พบปัญหาลายมือจากหน้าซองบัตรเลือกตั้งที่ใช้สิทธิ์แล้วอ่านไม่ออกกว่า 300,000 ซอง เป็นลายมือกรรมการประจำหน่วย ซึ่งต้องเขียนรายละเอียดจังหวัดเขตจำได้ใช่ไหม แถวแรกคือจังหวัด
แถวข้างล่าง
แถว 2ก็คือเขต
ค่ะ
และแถว3ก็คือรหัสที่เป็น5ช่องอ่ะ
อืม
ซองบัตรที่มีปัญหาทั้งหมด ต้องส่งกกต.วินิจฉัย ไปรษณีย์ไทยไม่เกี่ยวกับการวินิจฉัยบัตรที่มีปัญหาเป็นหน้าที่กกต.ไปรษณีย์มีหน้าที่เริ่มขนส่งและคัดแยกบัตรกว่า2 ล้านใบที่ใช้สิทธิ์แล้วส่งไปปลายทาง 400 เขตเลือกตั้งทั่วประเทศ และต้องส่งให้เสร็จทันภายในเมื่อวานนี้ 12 มีเสียงเหรอจะใช้ใช่ไหมหรือยังไงไม่เป็นไร ท่านผู้ชม แปลว่าอะไร เรื่องใหญ่ วันที่ 7 เลือกตั้งล่วงหน้าตูนจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
จุดเริ่มต้นก็ต้องที่นี่แหละ รายการก็ปรากฏว่าท่านผู้ชมที่นนทบุรี
ค่ะ
ไปเขียนนนทบุรีได้ยังไง
อืม
ฉันอยู่ระนอง
ต้องส่งไปที่ระนอง
แล้วจากนั้นพบกันระเนระนาดหมดเลยทั้งประเทศ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีเขียนผิด
อืม
จังหวัดผิดเขตผิดรหัสข้างล่างนึกว่าเป็นรหัสไปรษณีย์เพราะดันมี5ช่องจริงๆเดี๋ยวกกต.เขาออกแบบเอาไว้สำหรับการป้องกันความผิดพลาด
อืม ค่ะ
ไอ้5ช่อง2ช่องแรกคือรหัสจังหวัด
จังหวัดข้างหลังเป็นรหัสเขตเลือกตั้ง
3ช่องหลังก็คือรหัสเขตซึ่งผมก็ยังสงสัย พอไป5ช่องคนก็นึกว่ารหัสไปรษณีย์
มันก็คล้าย
เขตทั่วทั้งประเทศทุกจังหวัดอย่างมากก็33เขตไปทำ3ช่องทำไมก็ยังสงสัยอยู่สุดท้าย มันมีแม้กระทั่ง คนที่ยืนยันว่า ส่งให้กรรมการประจำหน่วย ไม่เขียนเลยก็มี
ใช่กกตก็ยอมรับ
ยังเถียงกันอีกว่าทำไมไม่เขียน
ค่ะ
กรรมการประจำหน่วยบอกไม่เขียน เอาเป็นว่า2,800,000โดยประมาณ ที่ลงคะแนนล่วงหน้าไป แล้วเกิดไปรษณีย์ท่านรองผู้จัดการบอกเองเลยอ่านไม่ออก ท่านผู้ชม ในเวลาต่อมา กกต.ท่านแสวงบุญมีเลขากกต.ต้องออกมาแถลงชี้แจงเรื่องนี้ที่บอกว่าอ่านไม่ออก 300,000 ใบ 300,000 ซองคัดแยกจัดส่งล่าช้า คนแสวงเนี่ยว่าจริงๆ เกิดปัญหาจ่าหน้าซองไม่ครบถ้วนจริง หลังปิดลงคะแนนก็ได้ซักซ้อมให้กรรมการประจำหน่วยกรอกข้อความหน้าซอง ให้ไปรษณีย์เขาส่งได้ทุกซอง แต่เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนคัดแยก เพื่อป้องกันไม่ให้ล่าช้ากกต.ได้ตั้งชุดวินิจฉัยขึ้นมาชุดหนึ่ง และประสานกับไปรษณีย์กับกกต.ที่นำหน้าที่วินิจฉัยบัตรตลอด 24 ชั่วโมง แต่ละวันมีปัญหาอุปสรรคอะไรรับรายงานทุกวันว่าทุกอย่าง
เป็นไปตามแผนและไทม์ไลน์ได้รับรายงานอย่างนี้มาตลอดทีนี้คุณแสวงบอกว่าคำว่าจ่าหน้าซองอ่านไม่ออกเนี่ยน่าจะคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงแล้วก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าคุณพงษ์ธรท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของไปรษณีย์พูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่ข้อเท็จจริงที่คุณแสวงมองก็คือจ่าหน้าซองอ่ะมันอ่านออกแต่อาจจะมีข้อมูลไม่ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างเช่นว่าเขียนเป็นตัวย่อจังหวัดอย่างเงี้ยก็ต้องมาเทียบเคียงว่าจังหวัดอะไร
เช่น ที่เกิดที่นนทบุรีหรือ ชุดที่ดูแลการลงคะแนนเป็นชุดดูแล6เขตอาจเอาตรงนี้ไปเขียนเป็นเขตเลือกตั้งหรือ
แถวสุดท้ายรหัสเขตเนี่ยก็มีที่ไม่กรอกเลยแต่ว่ายังมีว่ากรอกข้อมูลด้านบนก็ทำให้รู้ว่าเป็นซองเขตอะไร หรือบางคนกรอกรหัสไปรษณีย์บอกนี่แหละคือสภาพที่เจอแล้วยังเจออีกด้วยว่ากรอกข้อมูลครบทั้ง3ส่วนแต่กรอกผิดหมดเลยทั้ง3ส่วน
อย่างไรก็ตาม ในส่วนนี้เลขากกต.บอกไปรษณีย์เขาจะไม่รู้ข้อมูลต้องส่งให้กกต.วินิจฉัย เพราะฉะนั้นถึงตั้งชุดวินิจฉัยไปอยู่ที่ไปรษณีย์เลย
24 ชั่วโมง
พอไปรษณีย์เห็นว่าเฮ้ย อ่านยาก ดูยาก ก็จะให้กกต.ช่วยวินิจฉัยตรงนั้นเลย คุณแสวงบอกคำว่าอ่านไม่ออกจึงหมายความแบบนี้
ใช่ไม่ได้หมายความว่าอ่านลายมือไม่ออก
คือบางเขตบางซองกรรมการประจำหน่วยไม่ได้ระวัง และให้ประชาชนจ่าหน้าซองเอง ฮะ อันนี้ใหม่
ค่ะ ใช่
ฮะ
แล้วมีการจ่าหน้าซองเองเขียนบ้านเลขที่เขียนจังหวัดด้วยค่ะ
เอาเขาจะส่งไปเขต
อ๋อ
ไม่ได้ส่งไปบ้านของคนลงคะแนน
ค่ะ
เมื่อไปรษณีย์พบซองที่จ่าหน้าซองลักษณะแบบนี้ก็ส่งให้เจ้าหน้าที่กกต.ประจำไปรษณีย์เลยเนี่ย
วินิจฉัยเป็นรายซองแต่ว่า
ซึ่งทำให้ไม่ทราบจำนวนแน่ชัดว่ามีปัญหาจำนวนเท่าไหร่ จะล่าช้าเอาไปเท่าไหร่แต่ล่าสุดได้รับแจ้งว่า
บัตรออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งหมดคัดแยกเสร็จสิ้นแล้วและไปรษณีย์นำส่งไปยังเขตเลือกตั้งทั้ง400เขตแล้วนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ยืนยัน ไม่ได้บอกนะว่า300,000 ซอง ไปรษณีย์กำลังจะชี้แจงแล้ว ท่านผู้ชม ต่อมา กกต.ออกเป็นแถลงข่าว เป็นข้อมูลแถลงระบุท่านผู้ชมไหม กรณีคุณพงษ์ธรรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ไปรษณีย์ให้สัมภาษณ์วราพรอภัชราพรตันงาม300,000 ทอง300,000 ซองอ่านไม่ออก กกต.ขอเรียนว่าเป็นข่าวเท็จ เป็นข่าวเท็จ ขอเรียนว่าซองใส่บัตรเลือกตั้งที่ไม่สามารถอ่านลายมือกปน.แถลงเนี่ยเขาใช้คำว่ายังไงรู้ไหมตูน
มีจำนวนเพียง 10,000 ซองเศษไม่ใช่ 300,000 ซองเศษตามที่ปรากฏในคลิปวิดีโอ
และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยืนยันขั้นตอนว่ากรรมการประจำหน่วยที่ปฏิบัติงานในที่เลือกตั้งกลางนอกเขตมีผู้ปฏิบัติหลายคน ทำหน้าที่เป็นผู้เขียนรหัสและรหัสเขตเลือกตั้งลายมืออาจจะมีความแตกต่างกัน
ลายมือ ก็แตกต่างกันใช่ค่ะ
มันไม่สามารถอ่านได้โดยง่ายเท่านั้นเอง เมื่อเกิดปัญหา
คัดแยกแล้ววินิจฉัยแล้วและสามารถคัดแยกซองไปยังจุดหมายปลายทางได้ทุกซองจึงไม่มีซองใส่บัตรเลือกตั้งค้างจัดส่งและสามารถจัดส่งไปยังจุดหมายปลายทางได้เสร็จสิ้น
แปลว่าไอ้ที่บอกอ่านไม่ออกไม่ใช่กกต.บอกแค่อ่านไม่ชัด ท่านผู้ชม แล้ววินิจฉัยเสร็จแล้ว ส่งออกไปหมดแล้ว
ค่ะ
ส่งออกไปหมดแล้ว ตกเย็น คุณพงษ์ธรรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ไปรษณีย์ไทยชี้แจง โดยระบุนะครับประเด็นอย่างที่ว่านี้ คุณพงษ์ธรพูดถึงประเด็นที่โซเชียลไปแชร์ข้อมูลอย่างที่เราบอกไปตอนต้นนี่แหละ
ค่ะ
ว่าอ่านไม่ออกทำให้ส่งปลายทางไม่ได้ต้องส่งกกต.วินิจฉัยก่อนส่งกลับมาให้ไปรษณีย์ไทยคัดแยกทำให้ช้า คุณพงษ์ธรบอกเห็นข่าวแล้วตกใจ
อาจสื่อสารกันคลาดเคลื่อนที่จริงไม่ได้ล่าช้าเพียงแต่ต้องตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องถ้าจ่าหน้าซองชัดเจนก็คัดแยกจัดส่งได้เลยอันไหนไม่ชัดเจนลายมือหวัดอ่านยากต้องดึงออกให้กกต.วินิจฉัยซึ่งก็วินิจฉัยที่ศูนย์คัดแยกที่ศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่เลยกกต.อยู่ด้วยตลอด 24 ชั่วโมงตรวจสอบแล้วส่งให้ไปรษณีย์ไทยนำไปคัดแยกจัดส่งออกไปใน 400 เขตเลือกตั้ง คุณพงษ์ธรบอกด้วยว่าผมไม่ได้บอกว่ามี 300,000 ซองที่อ่านจ่าหน้าซองไม่ชัดเจน
แต่
แต่บอกเป็นเลขกลมๆว่าอาจจะมีประมาณ
ว่า
10-15% จากยอดเลือกตั้งล่วงหน้า 2 ล้านคนที่ลายมืออ่านยาก
อ้าวอย่างนี้พัชรพรเขาก็ยอมตีความ2 ล้าน 10% คือ 200,000
ค่ะ
15% คือ 300,000 ไง
ซึ่งล่าสุดอะค่ะทางไปรษณีย์ไทยเองก็ออกแถลงการชี้แจงไม่ได้เป็นตัวเลข 10-15 แล้วด้วยบอกว่า 15% ถ้า 15% ตัวเลขบนด้วยก็
อ้าว
300,000
แล้วผมเป็นผู้มีสิทธิ์ผมเชื่อไปรษณีย์หรือเชื่อกกต.
ค่ะ
ไปรษณีย์ไทยออกแถลงเนี่ยขึ้นมาให้ดูสิ
ใช่ค่ะไปรษณีย์ไทยชี้แจงมาเป็นแถลงการ
บอกเลยว่า 15%
ใช่ค่ะบอกเลยว่ากรณีซองบัตรเลือกตั้งที่ระบุตัวเลขรหัสจังหวัดและรหัสเขตไม่ชัดเจนอ่านยากเนื่องจากเป็นลายมือของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งโดยคิดเป็น 15% แล้วก็บอกว่าสถานะในขณะนี้มีการคัดแยกบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในและนอกราชอาณาจักรครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว
แต่ในแถลงของไปรษณีย์ไทยเขาใช้คำว่ายังไงรู้ไหมตูน
ค่ะ
นี่อย่างที่บอกนะ การดำเนินการเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกรณีบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่อ่านไม่ชัดเจนอย่างที่บอกไปอ่านไม่ชัด
ค่ะ ใช่
อ่านไม่ชัดย่อมไม่เท่ากับอ่านไม่ออกนี่การเมืองไทยหลังๆเนี่ยเรามักจะต้องพึ่งพิงพจนานุกรมเยอะนะ
ต้องตีความ
ฮะ อ่านไม่ออกกับอ่านไม่ชัด
ไม่เหมือนกันเหรอคะ
ท่านผู้ชม คือ ผมอยากจะบอก ไอ้เขียนผิดกับเขียนหวัดมันก็ต่างกันนะ
ใช่เขียนหวัดคืออ่านยากเนาะ
แต่ผิด
คือผิดเลย
ไอ้ที่เราเห็นที่เป็นข่าวเนี่ยคือผิด
ค่ะ
ที่เราสงสัยก็คือคุณจะวิเคราะห์ยังไง
อืม
ถ้ามันผิดหมดเลย เพราะไปเปิดซองมาก็ไม่รู้ ในซองมันจึงมีบัตรเลือกตั้งสองแบบ
ค่ะ
บัตรเลือกตั้งสองแบบก็ไม่สามารถบอกเลยว่าเป็นใคร
อืม
ว่าใครเป็นคนมาลงคะแนนเขาห้ามเขียน
ใช่ค่ะ ระบุตัวตนไม่ได้
และถ้ามันผิดจังหวัดผิดรหัสผิด เขตผิด กกต.ประจำไปรษณีย์เนี่ยอยากจะต้องไปถาม แยกยังไงวะ
ใช่ตูนอยากรู้มากท่านวินิจฉัยยังไง
และรวมถึงไอ้ที่ไม่เขียนอะไรเลย มันไม่มีเหรอที่มันไปไหนไม่ได้อะ
เนาะ
ตูนว่าไหม
ตูนใช่ตูนสงสัยมาก
มันต้องมีสี่สักกองหนึ่ง
คือ
ที่มันไปไหนไม่ได้ มันผิดจนจับใจทางไม่ได้อะ
ตูนสงสัยว่าท่านวินิจฉัยยังไงท่านออกข่าวในลักษณะที่ว่าสุดท้ายกรรมการชุดนี้ท่านมีความเชี่ยวชาญท่านจะวินิจฉัยได้แต่ตูนคิดว่าถ้าท่านชี้แจงอ่ะประชาชนอาจจะเชื่อถือมากขึ้นน่ะ
แต่มันส่งไปหมดแล้ว แปลว่าไม่มีปัญหา
ค่ะ
ผมในฐานะประชาชนคนมีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็ต้องถาม แล้ว มันไม่มีที่วินิจฉัยไม่ได้เลยเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกัน เมื่อวานนี้ท่านผู้ชม เดินทางมาแล้วที่ขอนแก่น ในสำนักงานเทศบาลนครขอนแก่น ปลัดเทศบาลคุณวิทยาภูโยสารผู้อำนวยการกกต.ขอนแก่นนำคณะเจ้าหน้าที่กกต.ประจำเขตเลือกตั้งที่1ขอนแก่น กับเจ้าหน้าที่นับคะแนนบัตรเลือกตั้งล่วงหน้ารับมอบบัตรที่ส่งมาจากไปรษณีย์ไทย มาส่งให้เขต1กับเขตเลือกตั้งต่างๆทั้ง11เขตของขอนแก่น ทันทีที่มาถึง ไปรษณีย์มาเจ้าหน้าที่ที่นั่นตรวจนับบัตรที่รับมอบเลือกตั้งล่วงหน้า 8,149 ใบ
แยกเป็นบัตรเลือกตั้งนอกเขต 7,598 ใบเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรอีก
บัตรเลือกตั้ง
551 ใบ
พอปลายทางเขาตรวจรายละเอียดซอง ตรงกับเขตและจังหวัดที่ลงรหัสเลขถูกต้องหรือไม่พบว่า
มีบัตรเลือกตั้งของจังหวัดมุกดาหารเขต1มหาสารคามเขต1และบัตรเลือกตั้งของจังหวัดขอนแก่นที่ไม่ลงเขตปะปนมาด้วยซึ่งตรงนี้คือขอนแก่นเขต1แต่สิ่งที่มา
ของขอนแก่นมี11เขต
ค่ะ
ส่งมาแบบกลางๆไม่รู้ว่าเขตไหน
ข้ามจังหวัดก็มี
แล้วแต่ละเขตเนี่ยมันเอาไปนับรวมไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์ไม่เป็นปัญหา
มันคนละเบอร์กันอ่ะ
แต่เวลาเขตเลือกตั้งมันคนละเบอร์
ใช่
และไอ้มุกดาหารทำยังไง
มุกดาหารเขต1มหาสารคามเขต1ก็คัดแยกให้ไปรษณีย์ส่งกลับและส่งไปในพื้นที่ที่ระบุหน้าซองถูกต้องอันนี้คืออันที่ระบุถูกต้องแต่อันที่เขียนว่าขอนแก่นแต่ว่าไม่ได้ระบุว่าเขตเลือกตั้งไหนส่งไปไหนอะคะ <laughs> ส่งไปไหน
ท่านผู้ชม ผมจะบอกนะ เมื่อวานนี้ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรบอก ตอนนิวซีแลนด์ 1,700 ใบเอาไปนับคะแนนไม่ได้เนี่ย
เรื่องใหญ่แล้วแล้วครั้งนี้
กรรมการรองเลขาโดนปปชสอบอยู่
ชี้มูลใช่ค่ะ
ชี้มูลแล้วท่านผู้ชม นี่ ก้าวไกลเมื่อวานนี้ออกมาตั้งคำถามเพื่อไทยก็ออกมาตั้งคำถามแล้วบอกมาให้หมดว่าตรงไหนเท่าไหร่ยังไง ท่านผู้ชม ขณะที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทบอกนี่เป็นความผิดพลาดร้ายแรง ถ้า 300,000 เสียง หายไป จากความบกพร่องของกกต.มันใหญ่มากยิ่งกว่านิวซีแลนด์ 1,700 ใบ กกต.ต้องชี้แจงให้ชัดและรับผิดชอบ หลังประกาศรับรองผลให้ลาออกไป
ไม่อย่างนั้นพรรคเสรีรวมไทยจะยื่นถอดถอนต่อปปช.หลังเลือกตั้ง
เอ๊ะตะกี้มีบรรยากาศที่ขอนแก่นเหรอ มีไหม โอ้โห นี่ ตูนคิดว่ามีปัญหาไหม
มีแน่นอนค่ะ <laughs> อย่างขอนแก่นที่ไม่ระบุเขตอ่ะมันไปไหนอะคะ ไปส่วนไหนของขอนแก่นน่ะ
คือ ไอ้ทางโน้นเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งกกต.ที่ขอนแก่นเขาจะทำยังไง จำนวนหนึ่งไม่ระบุเขตมา แล้วทำยังไง ฮะ
คืออันที่ระบุเขตชัดเจนมุกดาหารเขต1มหาสารคามเขต1ก็ส่งไปยังจุดนั้นได้
เรื่องอย่างนี้มันจะแก้ได้ทันทียังไงรู้ไหม
ยังไงคะ
ถ้าบัตรแบบเขตเลือกตั้ง พิมพ์ให้มันแตกต่างกันทั้ง 400 เขต
ใช่ใช่
มันจบเลย
จริงค่ะ ใช่จริง
ไอ้ที่บอกจะประหยัด พิมพ์บัตรโหลเนี่ย
ไปประหยัดเรื่องอื่นก็ได้นะคะ
พิมพ์บัตรโหลคือ เหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงแต่ละพรรคการเมืองแต่ละผู้สมัครของแต่ละพรรคแต่ละเขตมันไม่เหมือนกันเลย
อืม
แล้วมันไม่รู้ว่าใครลงคะแนนเขตไหน แต่ถ้าเกิดพิมพ์แต่ละเขตที่มันแตกต่างกัน
ค่ะ
เปิดซองดูได้เลย
อืม
เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงแต่รู้แน่ๆว่ามันเขตไหนแล้วมันส่งกลับไปได้เลยถูกไหม
ค่ะ ใช่เพราะว่าไม่ตรงกัน ถูกต้องใช่ค่ะ
นี่ เพราะความประหยัดมัธยัสถ์ ประหยัด แล้วมาเกิดเรื่องอย่างนี้ ถ้าพิมพ์เขตนะ บัตรใบเขตเนี่ยให้มันแตกต่างกันทั้ง400 เขต
ตามแต่ละพื้นที่
จะเขียนซองผิดยังไงไม่เป็นปัญหาถูกไหมตูน